นำทางไป Copper Buffet
กำลังนำทางไปยัง Copper Buffet
GPS มันบอกว่าเราไกลแล้ว
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอ้โห นี่ไง Copper ของหนู เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
นะ
กำลังทำอะไร
ต่อแถวขึ้นรถไฟฟ้า
อ๋อเหรอ เราจะต้องต่อยาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเหมือนว่าขอกินเลย
โอ้โหอะไร ก่อนเลย ไหนเรานัดกันไว้ว่ามาถึงเราจะกินหอยนางรมก่อน
ไปแล้วกัน
โอเคหมูสามอย่างมาแล้วฮะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คือขาหมูเยอรมัน
หมูเยอรมัน
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วนั้น
ไอเนี่ยน่าจะเป็นซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูโอเค
แต่เนี่ยหัวกุ้ง
อ้าว เรียกว่าแกะให้กิน เกิดอะไรขึ้น
มากินผัดไทยกันค่ะ
ครับ ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
ให้มันนุ่มแต่มันก็มีความหนึบๆด้วยอ่ะ
อ๋อ
แค่บีบมะนาวใช้ได้เลยอ่ะ
ไปกินบ้างกินบ้างจานต่อไป
หายไปแล้ว
อะไรคือ
หมูสามอย่าง ไม่ค่อยมีมัน นะเออนุ่มแล้วก็ไม่มันอ่ะแล้วนี่ยังกินไหมอ่ะ
หมูขาหมูเยอรมันไง
เสียงกรอบของหนังเห็นได้ยินปะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยนะ
กรอบ เฮ้ย
นั่นไงเสียงกรี๊ด
แหม ที่โครงหมูอ่ะ เดี๋ยวขอลองหั่น
โอ้ อะไรก็ไม่รู้
ซุปของ Copper อ่า นี่
นั่นแหละ
เห็นมีความครีมแค่ไหนเลยลองดูดิ
ฟินฟิน โดนเข้าไปแล้วโดนเข้าไปแล้ว โอ้พูดไม่เป็นภาษาคนเลย
มันครีมเนาะ
มันพูดเป็นภาษาคนไม่ได้อะ ตอนแรกขึ้นไปนะมันข้นๆติดเพดานอย่างเงี้ย เต็มเหมือนเต็มปากเลย
เพดานไหนเพดานข้างบนนู่นเลยเหรอ
ได้แล้ว
อร่อยจริงอ่ะ
เอาอะไรมา
เป็นเด็กเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
เอา
ด้วยความที่เราไม่กินเนื้อก็เลยเอาหมูมา
แล้วไข่ออนเซ็นไปไหน
ไม่เห็นน่ะ ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวไม่กินก็ได้
อะไรวะ
ไข่ออนเซ็นมันก็จะเยอะ
หรือมันหมกอยู่ข้างล่าง
ไม่มีตอนท้องก็ยืนดูอยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวมันไม่ใช่ signature นะเว้ย
เอาไข่เค็มนี้ไปก่อนไหม
แมว
ไข่นางรมอ่ะ
หอยนางรมอีกแล้ว ฟินโอ้โหเขากินกันอย่างนั้นเหรอ เอาไปแล้ว
ใหญ่ไหมแค่นี้บอกเขา ให้เลือกค่ะว่าจะเอาใหญ่หรือยาวดีคะ
โอ้
นี
ใครกิน่
ฮะ
อันนี้ใครกิน
มันต้องมีคนกินอยู่แล้วเผยยัง
มันต้องกินทั้งเปลือกเลย
ฮะกินทั้งเปลือกเลยเหรอเอากินไหม
กินทั้งเปลือกนี้กินเปลือกกินเลย
กินได้ไหม มันเข้าปากไม่ได้เลย
มันเข้าไปแล้วโอ้ยภาพต่อไปนี้ต้องใช้ผู้มีวิจารณญาณในการรับชมเนาะ ไปต่อฮะ
ไม่น่ารอด
เราก็มุมสูงเลยครับมุมโดรนเลยครับมุมโดรน ยังไงวะเนี่ย โอ้โห น้ำหอยเต็มปากเลยมันพูดไม่ออก ไม่พักหน่อยเหรอ
ความรู้สึกเมาหอยอ่ะ ขอหน่อย นี่
อันนี้ความสามารถพิเศษแล้วครับ อ่ะ
จะบอกว่า
ว่า
ถ้าหามุมไม่ดีเนี่ย เปลือกหอยแม่งบาดปากเลย
เวรกรรมโถ่ อันต่อไป
เร็วๆเดี๋ยวสปาเกตตี้จะมา เฮ้ยแล้ว วาซาบิอ่ะ
วาซาบิเขาเก็บไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้มันต้องกินเนื้อจากธรรมชาติ
อันเนี้ย
อ่า
แซลมอน
อ่า แล้วนั่นน่ะ
อ่ะ
ก็แซลมอน
แซลมอนแต่ท็อปปิ้งด้วยอะไรจำไม่ได้
กินไปเลยเอามาตัดกำลังกัน ฟิน
เค็มอ่ะ
อ้าว นี่เขาใช้มือที่กล้องนี้ ตอนนี้ไม่รู้จักกินอย่างเดียว อืม
เค็มไหมอ่ะไอ้ของหนูมันเค็มเหรอ
มันแปลกๆซอสมันข้นๆนะอมเปรี้ยวนิดๆ
เออ
มีดมกันเอาหางเอาปากกินหาง อื้อหือหมดกัน
ในรีวิวอ่ะมันเป็นซีฟู้ดแต่พอไปสั่งกันเนี้ยมันไม่ใช่ซีฟู้ดแล้วอ่ะมันกลายเป็นหอยลาย
อ้าว เส้นไปนะเส้น
เส้นดูแบบว่าดูเป็นตัว
โอ้โห
ดูไม่เละโปะหอยเข้าไปจ้ะ
มันกินเข้าไปได้อีกเว้ย อื้อหือ
เค็มๆมันๆนี่ กระเทียม
ตัดเลี่ยนเรียกว่าอะไรนะวาลี
อนาคอต้า
ฮะอนาคอนดา
ฮะ เออใช่เลย
มันเป็นประเทศอะไรอ่ะ
เออสักประเทศเนี่ย อันนี้เป็นผลไม้เนี่ย
อ๋อลูกเกด
เหมือนจะเป็นพวก ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหละ
โอ้โห
วิธีการกินก็คือ
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะกินเลยนี่เลยกินเลยนี่เลย
กินมากเลย ว่าทำจานเลอะเลอะ
นี่เลยนี่เลยแล้วก็กินนี่ด้วยเข้าไป
เอาเอาทีละอย่างไหม
วิ่งหนีอ่ะ นะ
โอ้โหไงฟินไหมฟิน
อืม
เละเละ
พี่หนูอยากได้อันนี้5 อัน
ฮะ
สั่งให้หน่อย
ห้าอัน
ใช่
เอาให้กินทีละอันเว้ย
อืม พอกินอีกอ่ะ
อ๋อไปต่อคิวใหม่
อร่อยอ่ะอันนี้เปรี้ยวๆอ่ะ
เหรอ อ๋ออร่อยก็เหรอ มุมมามากเลยอ่ะ
หมดแล้วหนูไม่สั่งใหม่เลยอ่ะ
เหรอเฮ้ยเอานิ้วปาดด้วยเนี่ย
อืม
เอานิ้วปาด
เนี่ยเหรอ
ไปไหน
ไปสั่งพานาคอตต้า
เอาอีกเหรอ
เดี๋ยวให้พ่อกิน
อ๋อ อ๋อดูดีเนอะ สั่งมาอีกแล้วเหรอ
สั่งมานิดเดียว
นิดเดียว
รอบแรกสั่ง พานาคอตต้าช็อกโกแลตลาวาแล้วก็
จำไม่ได้
coffee คาราเมล
แล้วมายังอ่ะ
มาแค่พานาคอตต้าแต่ในจานเปล่า
แต่ยังไม่ได้ทันกินอีกสองอย่างไปสั่งอีนี่มาอีก
สั่งอันนี้เพื่อพ่อไง
เหรอ
แล้วเขาก็เลยแถม honey toast ไข่เค็ม
ฮันนี่โทสมันเป็นขนมปังนะเว้ย
ใช่ให้พ่อกิน
ใครกิน
พ่อกิน
กินให้หมดทำไง
ยีหัวพ่อไป
ยีหัวหนู
นี่
ยังไม่จบเฮ้ยเอานิ้วปาดหรือไม่ก็เอาจานยุบขึ้นมาเลียเลยดิ
อย่างนี้เลยเหรอ
เออนั่นแหละเออเอานิ้วปาดนิ้วปาด เออมา ฟินฟิน
ช็อกโกแลตลาวา
ยังไงวิธีกิน
ต้องหั่นก่อนนะคะ
หั่นแล้วมันละเละ
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาแวบ แน่ลำบากอันนี้ต้องกลับด้านให้เนี่ยแวบเห็นไหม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 เนี่ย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 
อ้าวเงามันบังอ่ะโอ้แล้วไง
เนี่ย แล้วก็
แล้วไง
ไอ้นี่ก็คือมันเป็นเหมือนซอสแยมๆเปรี้ยวๆอะนะ
เขาทำเลอะมา
กินได้อืม
อืม ยังไง อืมเฮ้ยลืมถ่ายรูปอ่ะ ไปสั่งมาใหม่เลย
เอามาสองแล้วหนูจะบอกว่ามันอร่อยมาก
อ่า
ชิมก่อนเพราะมันเป็นช็อกโกแลตที่ผงผง
อืม
อร่อยไหมล่ะ
มันอิ่มแล้วอ่ะ
อ้าวไอเนี้ยไม่รู้คืออะไรเหมือนลูกพลับเลยอ่ะ ลองกินดูนะ
เฮ้ยอืมไง
บอกไม่ถูกว่าอะไรมันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
อะไรไม่รู้ลิ้นไหม้หมดแล้วเอานิ้วปาดเลย โอ้โห โอ้โห
โต๊ะ65ไปบอกเลยมา
ฮะ
โต๊ะ65
เดี๋ยวเคลียร์เองไง
ช็อกโกแลตลาวา
เดี๋ยววาลีเคลียร์เองเนี่ย ไปสั่งมาแล้ว อ้าว
หิว ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ฮะ ทำเป็นน้องบุ้งไปได้
ก็หิว หิวเมื่อไหร่ coffee caramel จะมาสักที
เออ มาแล้ว มาแล้ว มาเร็วมากอนาคอนด้ามาแล้วตัวที่สอง
ถ่ายรูปสิคะ
ถ่ายไปแล้วอันนี้
เอาเหรอ
ที่นั่งถ่ายตรงนั้นไง
ไม่ใช่ถ่ายรูปคู่กันอะ
ฮะ อะไรวะ ถ่ายรูปคู่กัน
มาแล้วมาแล้ว
อะไร มันคืออะไร โอ้โห
มาถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วกินทีเดียว วันมาถ่ายนิ่งมาดิ
เหรอยังไม่จบอยู่
เพราะเขาอยากกิน
อะไร
coffee caramel มากเลย
โอ้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย
ใช้ coffee caramel นี่
ยังไง
นี่ เนี่ยมันเป็นกาแฟ
คอฟฟี่คาราเมีย โหไวเว้ย
ขม
เฮ้ย ฮะ ตกลงว่าไง
อันเนี้ยกลิ่นไอ้นั่นน่ะเสาวรสอ่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ซอสเสาวรส
อืม
เฮ้ย
วิปครีมหวานหวาน
กองมันวิ่งไม่ทันเลยเนี่ยมือเร็วเนี่ย
นี่ถ้าเราเอากาแฟนะ
อ่ะ
coffee caramel กินกับเสาวรสมันก็จะเปรี้ยว
อ่า อื
ๆอ่ะ
ผมอ่ะ
ไม่ขม
ทำไมมันผมอ่ะ
เดี๋ยวก็ใส่ซอสให้ด้วยอ่ะ
เละอ่ะ
เอ้า ให้มันอร่อยเลยดิ
มันยังไงวะ
หนูว่ามันก็อร่อยดีนะ
มันไม่ใช่แนวเรามันอาจจะไม่ใช่แนวของเราจริงแต่ดูวาลีโอ้โหเอามือปาดแม่งเลยเอาลิ้นเลีย ยกเลียอะไรแม่งเลย
เดี๋ยวจานต่อไป
เอ๊ะเดี๋ยวเรา
ฮะ
มางานวันเกิดใครเนี่ย ฮะ
วันเกิดใครวะ
ลืมเปล่า
วันเกิด Suppanit เขา
แล้วมันอย่างนั้น
เราก็ต้องให้เกียรติกินเดี๋ยวเขาจะตักให้นะ
มันอิ่มอ่ะ
จิ้มซอสไข่เค็มนิดนึง อะค่ะ ต้องกินอุ่นๆนะโทสอ่ะ
ไข่เค็ม
ใช่ไหม
เอาส้มตำมาดิ
เห็นปะ
ส้มตำไข่เค็มยังไง นี่เรายังเหลืออีกนะ
ช็อกโกแลตลาวา
โอ้โห
จานที่สอง
โอ้โห
โอ้ยยังไม่กินไอติมเลยอ่ะ
ตายแล้ว เออว่ะ
โอ้ยไม่ต้อง
ทันไหม
อันนี้พ่อหายไปตั้งนานได้มา
แค่เนี้ย
สองลูก
สองลูก
แค่เนี้ย
เท่าทุน เวลากินน่ะยากนะเนี่ย <laughs> ไม่บอกเลย ลำบากเหลือเกิน
เอารถอะไรมามาด้า
เอามาด้าสอง
แล้วรถอะไรอ่ะ
ชาเขียว
เอาไม่ใช่มาด้าสองแล้วเหรอ
โอ้ยหยดยืด
อืม มันต้องกินอะไรที่มันอุ่นๆนะเนาะ
ยังดีนะอยากกินตอนเย็นๆ
อะ
เพราะว่านี่แค่เที่ยงครึ่งบ่ายโมง บ่าย 2 โมงยังไม่เย็น
อืม
มุกเป็นไรวะเก่าที่เป็ด
อือหือ เอายกจานแล้วก็เลียด้วยเลยดิอย่างเงี้ยแบบ เออ ไหนบอกดิกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
มีความขมของช็อกโกแลตกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์นี่มันลายกระเด็น เอาพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเละ
เอา อันนี้เราก็จบภารกิจยัง
จบแล้ว
ภารกิจอะไรเหรอ
ภารกิจวันเกิดสามี
สามีใคร
สามีวาลีเขา
สามีวัน ป่าไหมป่าไหม
โคตรป่า
ป่าหมากมากเลยอ่ะ
<laughs> มันเหมาะกับวาลีที่สุด เฮ้ยเมื่อไหร่จะตัดสักทีวะ
Happy birthday นะป่าหมาก